สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ จ้า มื้อนี้ยายก็มาให้อาหารหมูยามเช้าค่ะ ก่อนสิให้อาหารเราก็ล้างคอก ล้างคอกล้างตนล้างตัวอาบน้ำให้เพิ่นให้มันเรียบร้อยก่อนค่ะ ค่ะ สำหรับคอกนี้ก็ล้างแล้วล่ะค่ะนี่ ค่ะ หลังจากล้างคอกอาบน้ำให้เพิ่นแล้ว แล้วก็เปิดน้ำใส่อ่างไว้ให้เพิ่น ให้เพิ่นนอนกลางเว็นค่ะ ช่วงนี้มันอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ เปิดน้ำให้เพิ่นให้เพิ่นได้นอนกลางเว็นเวลาเพิ่นร้อน แล้วการอาบน้ำให้หมูเนี่ยเนาะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นหายเครียด กินอาหารก็เก่งค่ะ นี่ค่ะ หมูยายชุดนี้สองเดือนแล้วค่ะนี่ อาบน้ำล้างตนล้างตัวให้เพิ่นยามเช้าแล้วเพิ่นก็สิกินอาหารก็ตักอาหารใส่ห้างให้เพิ่น เพิ่นก็สิกินเก่งค่ะ เฮ็ดให้เพิ่นอารมณ์ดีจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกคอกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ จ้า เราก็มาเบิ่งอีกคอกนี้เนาะค่ะเนาะ คอกที่สองของยายจ้ะ ก่อนสิให้อาหารนี่ค่ะเราก็ล้างคอกกวาดคอก สำหรับหมูรุ่นนี้เพิ่นก็ขี้เป็นที่เป็นทางแหน่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นลงไปขี้ในหลุมในอ่างน้ำ คอกก็สิบ่ค่อยสกปรกปานใด แต่เราก็ต้องล้างต้องเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ก่อนเราสิอาบให้เพิ่นเราก็ต้องกวาดปล่อยน้ำในอ่างทิ้งก่อนจ้ะ กวาดขี้เพิ่นลงซะก่อน ก่อนให้อาหารเพิ่นเนาะค่ะ เราก็ต้องอาบน้ำ อาบน้ำนี่ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นอารมณ์ดีจ้ะ กินอาหารก็เก่งนี่ค่ะ หลังจากกวาดแล้วเราก็มาฉีดน้ำใส่ตัวให้เพิ่นค่ะ ฉีดน้ำใส่ตัวล้างตัวให้เพื่อว่าให้ตัวเพิ่นเปียก แล้วก็ฉีดน้ำใส่ตัวให้เพิ่น เราก็ให้ขี้มันที่มันติดตัวนั่นละลายง่ายล้างง่าย เราก็ต้องฉีดน้ำใส่ตัวเพิ่นซะก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ บาดนี้เราก็มาฉีดใส่พื้น ฉีดใส่พื้น ล้างพื้น ล้างพื้นพร้อม พื้นคอกพร้อมแล้วก็อาบฉีดใส่ตัวเพิ่น เพิ่นก็สิมักค่ะ นี่ เราอาบเฮ็ดจั่งซี้ซุมื้อซุมื้อเพิ่นก็มักหมูก็ได้ อืม จ้า นี่คือก่อนสิให้อาหารเพิ่นเรา สำหรับยายก็สิอาบน้ำล้าง อาบน้ำให้เพิ่น ล้างคอกให้เพิ่น ให้มันเรียบร้อย เราจั่งมาให้อาหารเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นได้อาบน้ำแล้วเพิ่นก็สิอารมณ์ดี เพิ่นก็สิกินอาหารเก่ง วิธีล้างลอกค่ะ ล้างคอกแล้วก็ให้อาหารเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ล้างไปฉีดไป ฉีดล้างคอกให้เพิ่นให้มันสะอาด <laughs> เพิ่นเห็นน้ำก็สิเล่น ก็สิเป็นหมูอารมณ์ดีแหน่จักหน่อย หมูตัวนี้มักน้ำ อากาศร้อนร้อนเราก็ต้องอาบให้เพิ่นยามเช้ายามแลงก่อนให้อาหาร จากเพิ่นอาบแล้วเกลี้ยงแล้ว ตนโตเพิ่นสะอาดแล้ว เราก็สิปล่อยน้ำใส่อ่างไว้ให้เพิ่นค่ะ ไว้ให้เพิ่นนอนกลางวัน เวลาเพิ่นร้อนมันก็สิลงไปอาบน้ำในนั้น สำหรับหมูคอกนี้ของยาย เพิ่นก็ขี้เป็นที่เป็นทางดีค่ะ สิลงไปขี้ในอ่าง เฮ็ดให้ล้างคอกง่าย คอกก็สะอาด เพิ่นก็สิลงไปขี้ในอ่างจ้ะ พอเราปล่อยน้ำใส่อ่างไว้เพิ่นก็สิลงไปขี้ ปวดเยี่ยว ปวดขี้เพิ่นก็สิลงไปขี้ในอ่าง การที่เราเฮ็ดคอกหมู ถ้ามือใหม่เด้อค่ะเด้อ สิเฮ็ดคอกหมูก็ให้เฮ็ดอ่างน้ำไว้ เฮ็ดอ่างน้ำนี่มันก็สิล้างง่าย เฮ็ดให้หมูลงไปขี้ ลงหมูลงไปขี้ในน้ำ เฮ็ดให้ล้างง่าย คอก คอกหมูก็สิสะอาดเนาะจ้ะเนาะ จ้า หลังจากล้างคอกอาบน้ำให้เพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็สิมาตักอาหารให้เพิ่นจ้ะ นี่ค่ะ อาหารเพิ่น สำหรับยาย เอาหัวอาหารเพิ่นเฮาให้กินตอนนี้หมูรุ่นนี้ กินเบอร์หนึ่งค่ะ จ้ะ แล้วอาบน้ำแล้ว ตักอาหารให้เพิ่นกิน เพิ่นก็สิมากินจ้ะ เนี่ย เพิ่นกินอิ่มแล้วก็นอน จ้ะ นี่ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ อ่า ผู้ใดถูกใจกะเบิ่งแล้ว ถ้าถูกใจกะ ฝาก กดไลค์กดติดตามยายแหน่เด้อค่ะเด้อ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ยายให้เบิ่งเนาะ ก่อนให้อาหารหมูยามเช้าว่ายายเฮ็ดหยังแหน่ก็อาบน้ำล้างคอกให้เพิ่น ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปหน้า จั่งพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ สำหรับคอกนั่น เพิ่นก็ยัง เพิ่นอารมณ์ดีเนาะค่ะ อาบน้ำแล้วเพิ่นก็ยัง แหนคอกแหนนากินน้ำ ยังเล่นอยู่ค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่น เฮาให้อาหารไว้แต่มื้อคืน เพิ่นก็กินยังบ่ทันได้อิ่ม โอ้ เพิ่นก็กินเพิ่งอิ่มจ้ะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้กิน เดี๋ยวสักพักหนึ่งเพิ่นก็สิมากิน แต่สำหรับคอกนี้นี่เทลงยามใดก็ เกลี้ยงค่ะ ค่ะ จ้า แค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ